เผาอ่ะผมมีไฟนะกลัวเปล่ากลัวเปล่าโอเมื่อมีไฟไฟ จ้า แองกี้เบิร์ดเอ้ย pou ไปเก็บมาอยากเลยมากๆไอ้ pou ทุกคนครับทุกคนอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในเมื่อก่อนหรือเปล่านั่นก็คือเจ้า pou ที่พวกเราเลี้ยงในสมัยเด็กนั่นก็คือไอตัวก้อนหินเนี่ยไอก้อนหินหน้าบึ้งกันโอ้โหน่ารักตะมุตะมิตะมะมากเลยทุกคนพวกเราจะมาเลี้ยงก้อนหินแบบ สาม ดี กันทุกคนเออหลังจากที่พวกเราเล่นเกมมือถือที่พวกเราเนี่ยจะเลี้ยงไอไอตัว pou เนี่ยไอตัวก้อนหินตัวเนี้ยเลี้ยงไปอาบน้ำกินข้าวทำอะไรก็ตามเล่นกับอะไรก็ตามนั่นแหละเนี่ยจะพาทุกคนย้อนวัยแต่เกมนี้เป็นแบบ สาม ดี ผมก็อยากรู้เหมือนกันเจ้า pou สาม ดี จะน่ารักแค่ไหนโอเคกดสตาร์ทหวัดดีทำไมบ้านผมมันมัน so amazing ในขนาดนี้ <gasps> โอ้ยน่ารักตะมูตะมีมากเลยทุกคนหวัดดีเจ้า pou นี่คือเจ้า pou ทุกคนสิ่งมีชีวิตที่คนรู้จักว่าก้อนหินอาลา pou หิวข้าวห้องห้องกินข้าว ห้องกินข้าวอันนี้ปะ ห้องครัวตุ้ม อันนี้แค่กับเป็นการหยอกเล่นกับ pou เฉยๆทุกคนอาลา pou ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างมีว้าวด้านบนอะ เปิดไม่ได้ อาลา pou นั่งนิ่งๆนี่นั่นแหละ มีแตงโมอะ กินแตงโมเป็นด้วยเหรอ อย่าลืมนะต้องกลืนเม็ดด้วยนะไอ้ก้อนหิน เอาล่ะน้อง pou เอาล่ะเทคนิคในการเลี้ยงอันดับแรกต้องพามกินข้าวเสียงกิน ใช่ไหม สาบานนั่นเสียงกินไอ้ pou กินอย่างมีมารยาทเป็นผู้ดีมั่ง อันนี้ก็ชี้ กินชีสด้วยเหรอบอกให้กินแบบผู้ดีกินอะไรเลอะเทอะเลอะเทอะอะไรเนี่ยไม่เอา เฮ้ยกินเองเป็นนี่นะอ่าเดี๋ยวนะ pou รับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ again again pou รับ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้จะไกลไป pou รับ โคตรแม่นอ่ะ เล่นเยอะไหมไงตัวเลอะเลยไม่เป็นไร pou ผมเนี่ยมีเอ่อเอ่อมีห้องน้ำให้เจ้าอาบ pou อาบน้ำเองเป็นไหมดูท่าไม่น่าเป็น เอาละมี ฝักบัว สายอยู่ไหน ไม่เป็นไรผมซื้อฝักบัวบลูทูธมา เอ้ยแล้วยังไม่ถูน้ำไม่เป็นไรผมมีฝักบัวบลูทูธไงทุกคนทุกคน <laughs> เอาล่ะเป็นเป็นแกะไปก่อนเป็นแกะ pou ไอ้ pou ไอ้ pou ไอ้ pou หาย มีแต่พูเอ้ยอย่าอย่าไปซ่อนในห้องน้ำนะไม่ดีนะ คือในการตามหามันยากเอ้ยไปเลยไกลๆนี่ไม่ต้องมารักว่า ครั้งนี้กินอาหารแบบขยะฟิว ฟิว นี่ นี่โอ้โหโคตรแม่นอ่ะเออเอาละต่อไปอ่าไปล้างตัวให้เจ้าก้อนหินเอาละ pou ขอร้องอย่าทะลุกำแพงอีกอย่าอย่าไปตรงนู้นอย่าเดี๋ยวมันจะทะลุ อ่าเรียบร้อยตูม โอเค pou มาถูอีกรอบเอาล่ะฝักบัวบลูทูธล้างล้างฝักบัวบลูทูธ ของเกมนี้ทะลุทุกอย่างได้ไหมเนี่ยเอาล่ะถ้าป่วยป่วยไปขับรถ นั่งไว้นี่ก่อนเดี๋ยวหายามาให้กิน อ่า turn off the lamp ก็ผมง่วงอยากนอนอ่ะอยากนอนไม่ได้อ่ะสบู่ไปกินได้ไหมเพื่อน อ๋อ นี่เองยาไอ้ pou อ๋ออยู่นี่ pou รับ สวย อ่าลูกบอล หนุกไหมหนุกมากหนุกหนุกจนบอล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  เล่นเล่นเองนะเล่นอีกเดี๋ยวนะ อยากเล่นกับบอลใช่ไหมไปเลยอ่ะไปเลยไปเลย เอ้ยยิ้มเลยดิเฮ้ยไอ้อย่าเฮ้ยไอ้อย่าเฮ้ยอ้าวอย่าเฮ้ย เล่นแค่นี้ง่วงอ่ะ อ่ะแล้วไม่คิดจะขับรถไปหน่อยเหรอเนี่ยของเล่นเยอะแยะเล่นแต่บอล โอ้นอนนี่นะเดี๋ยวผมนอนในห้อง สวัสดี หยอก ห้องนอนห้องนอนห้องนี้ปะฟ้าฟ้าไม่ใช่ ห้อง นี้ โอเค นอนบนเตียงโอ้ว่าไงจ๊ะน้องสาวฝันดีลูกว่า ฝัน เออฝันดี สั่งอะไรไหมไม่เอาฝันดีบ๊ายบายอ้าว โอ้ยเกมเอ้ยเกมทำดีมรับไม่ได้ เช้าแล้วเหรอโอ้ต้องก็ต้องเปิดไฟ เอาล่ะว่าไง pou ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันไปหาอะไรทานกันชายสีชายสีมีเกี๊ยวเนาะไปหาชายสีกินดีกว่า ใคร pou pou มานี่ pou เดี๋ยว pou นะ pou ซ่อนตรงนี้ถ้าคนนั้นเป็นโจรอ่ะ pou กระโดดถีบเลยนะไม่ใช่กระโดดถีบวะนะกระโดดถีบที่คนมาทำร้ายฉันโอเคนะ pou พร้อมนะจะเปิดประตูแล้วนะสามสอง ฮะ อ่ะก้อนเยี่ยวหิวก็ไม่บอก เอาล่ะก็ เดินเองมาเดินเองก็เป็นนี่ pou เออ เอาล่ะสองคนรับนะหนึ่งสองปิ้วใครเร็วใครได้นะ เอาไปชีสใครอยากกินเอาไป แพงใครอยากกินเอาไปเยี่ยวเอาไปเลยเอาไปเลยก้อนเยี่ยวนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่พอยัง นี่แน่ โอ้ยเล่นกันเองนะขี้เกียจเล่นละอะไรอะ go shopping เดี๋ยวกลับมาอย่ากัดกันนะโอเคนะ เอ้ยเอาล่ะช้อปปิ้งเสร็จละเอาล่ะวันนี้ได้กล้วยได้ banana หาโพลูน่าใครคือโพลูน่า เอาล่ะผมมีของผมซื้อของมาแล้วเรียบร้อยใส่ตู้เย็นเรียบร้อย ว่าไง Pou แล้วไอตัวไอก้อนเยี่ยวอ่ะถึงพ่อที่รัก อะไรอ่ะ ไม่ต้องตามหาฉัน เออฉันออกจากบ้านแล้วจากโพลีน่า ไม่ทำไมไม่เดินเข้าห้องนอนเองฮะ นอนก็เป็นนี่เดินก็เป็นนี่ค่อยตามหาแล้วกัน เอ้ยแต่โพลีน่าบอกว่าไม่ต้องตามหาไม่เป็นไรผมจะเป็นพ่อที่ดี Pou นาย Pou เป็นไรอ่ะ ประชุมกันเดี๋ยว ทุกคนครับทุกคนเห็นไอ้ Pou นั่นไหมเห็นแล้วเห็นหน้าตาเมื่อกี้ไหมผมจำได้ Pou มันไม่หน้าตาแบบนี้นะหรือเราคิดไปเอง Pou เกิดอะไรขึ้นเหรอลูกรัก Pou นายหล่อมากเลย Pou แองกี้เบิร์ดเอ้ยหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการเอาไปเถอะอยู่ในเตียงไปเถอะเอาไป เออ ไปเช็คที่เชลฟ์มันมีอะไรมันก็ไอเตารีดร่วงมาทับหน้า Pou อ่ะทำให้หน้า Pou หล่อขึ้นมัน หน้าตาหน้าตานายน่ากลัวขนาดนี้ฉันรู้ว่าฆาตกรมันต้องอยู่ในนั้น Pou นายต้องไปกับฉัน ถ้าฆาตกรมาฆ่าฉันมันน่ะน่าจะแบบเขาเรียกไงสลบไปก่อนเพราะหน้านายน่ากลัวกว่าโจรที่ที่จะเข้ามาฆ่าอะไรดำๆอ่ะ Pou ไปด้วยกันนะ Pou เอาล่ะหยิบไฟฉายฟึบ สวัสดีครับ โอ้น่องไก่สองอันผมโดน ตัด ผมโดนตัดเล็กอ่ะ บรสวัสดีคืออะไรอ่ะ ฮะคือเราโดนตัดขาเมื่อกี้แล้วเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเออ แล้วคือเราจะเลือกไงหนึ่ง อยากไปกินข้าวอยากไปกินข้าวโอ้โห เฮ้ยบ้านมันแพงนะเฮ้ยทำอะไรนักหนาเนี่ยอยากกินข้าวอ่ะ my friend เอ่อมีอันนี้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใช้กับรถ Pou เราเราอยากไปเล่นอ่ะคือเราโดนตัดขาเราเดินไม่ได้ไงไอ้นี่มันโอ้โหหน้าตาก็ทุเรศอยู่แล้วนายทำอะไรฉัน นี่เหรอใช่ไหมเอาไป โอเค เอ่อเอ่ออยากไปไหนต่อดี อยากอยากไปอาบน้ำฉันขอไปอาบน้ำช่วงนี้แบบตัวเหม็นมาก เหม็นมากๆเอ้ยนี่ล้อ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  ล้อล้อไม่เอาล้อ ล้อล้อเอาไหมอยากอยากไปเล่น ไม่ไม่อยากอาบน้ำ อยากไปเล่นมากกว่าแล้วเอ้ยอยากอาบน้ำอ่ะอยากอาบน้ำล้อล้อล้อเอ้ยขอโทษนะที่พาไปเยอะแยะไม่เป็นไรเดินเยอะๆเตยไวตายเร็วๆเอ้ยขอโทษเยอะๆแบบจะได้แข็งแรงแข็งแรงไงลูกพ่อไปชิวๆ ขอทำธุระส่วนตัวหน่อยจะชี เขาจะฉี่อะตัวเองไปชิวๆผมจะโทรหาหมอจะปรึกษา เรื่องปัญหาชีวิต ว่าผมมีก้อนหินเลี้ยงผมแล้วก้อนหินก็เลี้ยงผมเอ้ยมันโทรยังไงอ๋อไม่เป็นไร เราไปที่รถเราก่อน เราไปรถที่เราก่อนเราจะไปประกอบรถไม่รู้มันเป็นอะไร ภู เราขอเวลาส่วนตัวได้ไหม ไม่ต้องพริบไม่ต้องมากระพริบตาใส่เลยขอเวลาส่วนตัวอ๋อ เอาลูกบอล pou ไปเก็บมาเอาใหม่ pou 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 ขอบคุณ เอาไปเก็บมา มันมันออกไปแล้ว pou มันออกไปแล้ว pou ว้าย ขอบคุณมาก pou แต่ลูกบอลอยู่นู่น pou ไอ้ pou ไอ้ ไอ้ pou ไอ้ก้อนหินเดินได้เอามานี่ไอ้ pou ติดอะไร ไอ้ pou เออเฮ้ย เออ ไอ้พวกไปบอกให้ออกไปไกลๆเออ เออ ไปไกลๆเลยไอ้ pou แปลว่าทุกอย่างในการคำนวณของ pou หมดแล้วเอ้ย pou ไปเก็บมาลูกพ่อไปเก็บมา คือลูกบอลมันกระเด็นไปแล้วผมอยากเล่นมากๆ ไอ้ pou ไปเก็บมาลูกพ่อ ผมอยากเล่นลูกบอลลูกบอลหลุดไปแล้ว ขอบคุณ รีบซ่อมรีบซ่อมรีบซ่อม บ๊ายบายคือลูกบอลมันกระเด็นไปแล้วผมอยากเล่นมากๆเลย pou ให้วางตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะปาลูกบอลออกไปนะแล้ว pou ก็ไปเก็บให้เขาหน่อยนะเขาอยากเล่นลูกบอลไปเลย บ๊ายบาย pou เปิดเปิดเปิดประตูเปิดเปิดเปิดประตูเปิดเร็ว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  เร็วแหวนนะ แหวนแอนแอนรถโคตรซิ่งอ่ะไปอ่ะ ว้าย โอ้แถมรถด้วย โอ้ my god ไม่พี่โซบิ๊กบึ้มจังครับ เฮ้ยไม้ขีดไฟ ผมได้ไม้ขีดไฟ แล้วก็คุณต้องการผมว่ามันต้องมีอะไรคลิกในห้องครัวได้อะ นี่นี่นี่คลิกได้คลิกได้แล้วไงต่อคลิกได้แล้วไงต่อผมผมผมมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถมันก็เร็วเลยขนาดนี้ใจเย็นใจเย็น pou เราเราต้องใจเย็น <gasps> เราโอ้โห เผามันเผาเผา เออเอออย่าทำหน้าบึ้งพี่บึ้มครับพี่บึ้มพี่บึ้มบึ้มเผาอ่ะผมมีไฟนะกลัวเปล่ากลัวเปล่าโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจงจ้า มันไม่กลัว มันเทิร์นผมด้วย เฮ้ย yes ไฟไหม้ เอาแล้วเราอ่ะ เราก็ถูกเผาไปด้วยนะ ถามจริงเครดิตเพียบไม่สน โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Pou นั่นเองสำหรับ Pou เวอร์ชัน สาม ดี นี้ก็สอนให้พวกเราเรียนรู้หลายอย่างว่า พวกเราโดนเลี้ยงดูโดย Pou แล้วพวกเราก็เลี้ยงก้อนหินโดย Pou อะไรประมาณนั้น เออ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่อยากมาเลี้ยง Pou แล้วก็แบบประสบการณ์โดน Pou กินเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้ description อย่าลืมไปโหลด หาโหลดเล่นได้แต่ไม่ควรเล่นเลย ไปเล่นเกมมือถือดีกว่า โอเคนะ แล้วท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ถูกเลี้ยงโดย Pou โดยที่พวกเราโหลดเกมจาก Pou แล้วก็จากมือถือ แล้วพวกเราได้เลี้ยงไปเลี้ยงมา มันทำให้มันมีความรู้สึกว่ามัน มันทำให้พวกเราเนี่ยได้ไฟไหม้ ล้อเล่น มันทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้สึกว่าพวกเราโดนตัดขาแล้วพวกเราต้องเลี้ยงโดยมัน แล้วมันต้องเลี้ยงเรา โดยที่พวกเราต้องทำตามที่มันบอก โดยที่มันต้องทำตามที่เราบอก ถ้าพวกเราเนี่ยสามารถจัดการได้แล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับ